สวัสดีครับ สวัสดี ตอนเช้าที่สวนเกษตรอินทรีย์ ชรรถรับจ้างนะครับ วันนี้เราจะพาท่าน ชมนะครับ ผึ้งนะครับ ผึ้งมา เอาเกสรดอก มัยลาภนะครับ มัยลาภนี่จะเป็นวัชพืชนะครับของที่สวนเลยนะครับ เพราะว่าเยอะมากเป็นวัชพืชเลยละครับเพราะว่ามันมีทั้งหนามนะครับหนามแล้วก็ทำให้รกนะครับ แต่ว่า ตอนนี้เราสังเกตได้ว่าเอ๊ะ ดอกมัยลาภ ผึ้งมาเอาเกสร แสดงว่าน้ำหวานของมัยลาภเนี่ย ต้อง ไม่ได้เป็นพิษนะครับอย่างนี้ แสดงว่า มันเป็นเกสรที่ มีน้ำหวานที่ว่าเป็นทำน้ำผึ้งนะฮะคิดว่านะครับเนี่ย ซึ่งความรู้ผมไม่มีเหมือนกันแต่ว่าเห็น เห็นผึ้งเยอะมากนะครับนี่ ตอนนี้ผึ้งมาตอมเกสรนะฮะนี่ แต่จะถ้าถ่ายใกล้ๆให้ดูเลยนะครับนี่นี่ว่าจริงไม่จริงนะฮะนี่นี่ครับจะเห็นไหมครับผึ้ง แต่ผึ้งเยอะมากนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ งดใช้เสียงแล้วให้ฟังเสียงผึ้งนะครับ ว่าผึ้งเยอะจริงๆ นี่ครับ เยอะมากเลยนะ ไม่ได้ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะ เยอะมากเลยเนี่ยเยอะมากครับ ผมผม <laughs> เพิ่งเห็น เพราะว่าผึ้งเยอะจริงๆนี่โอ้โห น่าจะ สิบกว่าตัวนะที่มองด้วยตาตอนนี้ให้ผมเห็นเนี่ย เยอะมากนี่นี่ผึ้ง นี่นี่ผึ้งเมาเกสรเนี่ยโอ้โหเห็นไหมครับนี่นี่ เนี่ยโอ้โหเต็มเลยนะ เกสรเต็มท้องอ่ะดูดิครับ โอ้โห ผึ้งอ่ะนี่ครับ ของแท้เลยนะฮะนี่ เราไม่ได้เลี้ยงนะนี่นี่ผึ้ง แสดงว่าผึ้งที่อยู่แถวแถวไร่ผมเนี่ยนะครับนี่นี่เนี่ยเขาเขาจะหอบเขาจะหอบเกสรไว้ตรงข้างๆตัวเขานะเราลองดูครับ นี่ครับอ๋อ แต่ว่าอาจจะกล้องอาจจะ ซูมไม่ได้ชัดอะไรมากแต่ โอ้วิธีการนี่เขา ทุกตัวเลยนะเขา เขาจะหอบเกสรไว้ข้างๆตัวเขา คนละก้อนคนละก้อนเลยนะครับแล้วเดี๋ยวก็หอบไปอ่ะ แล้วจะหอบไปที่รัง นี่เลยโอ้ เป็น ความรู้อย่างหนึ่งเลยนะที่ผมเพิ่งเพิ่งเพิ่งเห็นเหมือนกัน เพิ่งเพิ่งเห็นด้วยตาเลยนะครับที่ว่าว่าผึ้งมาเอาเกสรนี่เอาแบบไหนนี่นี่ นี่นี่เกสร เขาจะหอบเอาเอาติดตรงข้างๆข้างๆตัวเขานะครับนี่นี่ เห็นไหมข้างๆตัวเขาโอ้โหนี่นี่นี่ตัวนู้นสองก้อนเลยนี่ตัวนู้น โอ้ยมันจะซูมยังไงเนาะซูมไม่เห็นได้ชัด เยอะจริงๆ ผมจะพยายามจะซูมนะ จะซูมให้เห็นว่า เขา เขาแบก เขาแบกก้อนก้อนเกสรนะฮะ ก้อนก้อนเกสรสองก้อนนะ โอ้พอดีเขาไม่ได้อยู่นิ่งเนาะเขาไต่ไต่ตลอด โอ้ต้องมองด้วยตาเปล่าจริงนะ นี่เขาจะแบก เขาจะแบกก้อนก้อนเกสรนะ จะเห็นเขาแบกก้อนเกสรสองก้อนบางบางบางตัวก็ก้อนเดียวยังยังได้แค่ก้อนเดียว จะจะได้ก้อนก้อนเกสรแค่ก้อนเดียวบางตัว อันนี้จะเป็น ดอกมัยลาภนะครับ นี่ครับ ซึ่งอยู่ในสวนเกษตรอินทรีย์ชรรถรับจ้างครับ นี่ เยอะมากเลยนะครับโอ้โหผึ้งเป็นฝูง ผึ้งมาเอาเกสรอะเยอะมาก นี่ นี่นี่ อ๋อเราไม่เห็นชัดๆเลยนี่ นี่ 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 ตายตายตายโอ้โอ้โอ้ ไปนู่นละ สวนเราเป็นสวนเกษตรอินทรีย์นะครับ ซึ่ง เอ่อ ผึ้งจะเยอะนะครับ ซึ่งซึ่งในในห้องของเราก็มี ในในห้องห้องเก็บของนะครับ เป็นห้องน้ำ ก็จะมีรังผึ้งอยู่ ก็ นี่ครับ ก็คงจะมีส่วนหนึ่งนะครับ ที่ว่ามาเอาเกสรที่นี่ น่าจะเป็นผึ้งโพรงนะครับ ไม่ว่า ค่อนข้างเยอะเลย แต่ว่าที่ผมเห็นที่นี่นะ มีแต่ผึ้งตัวเล็กๆ น่าจะเป็น แถวนี้เขาเรียกจะมิ้นนะ มิ้ม มิ้น มิ้นหรือมิ้มอะไรนี่แหละ ตัวตัวตัวเป็นผึ้งเล็กอ่ะ เป็นรังเล็กอะนะครับ เขาจะเรียกเป็นมิ้นนะครับ เป็นมิ้ม ไม่ไม่ได้เรียกว่าเป็นผึ้งนะครับ เพราะว่าไม่ใช่เป็นผึ้งผึ้งหลวงหรือว่าเป็นผึ้งอะไรนะ ตัวเล็กนี่อันนี้จะเป็นตัวเล็กนะ โอ้ขยันนะ ผึ้งเขาขยัน นี่นี่นี่เนี่ยเห็นไหมวิธีการอันนี้เนี่ยเขาเก็บเขาเก็บ เขาเก็บเกสรนะ นี่ดูดูวิธีการเก็บเกสรเขา นี่ โอ้โหโอ้โหนี่ก็เอาเกสรมาเหมือนกันนะ นี่ดอกอะไรไม่รู้ เห็นไหมครับ ท่านจะเห็นนะนะข้างๆ อันนี้เป็นเกสรดอกมัยลาภนะครับ แต่ น่าจะเป็นช่วงสายๆอีกหน่อยนะครับ ตรงนี้น่าจะลาบนะครับ ไม่ใช่มัยลาภนะ จะราบเรียบนะครับ เพราะเราจะเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดนะครับ ตรงนี้ คือเป็นวัชพืชนะครับ ไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็น เป็นสิ่งที่เราต้องการนะครับ เพราะเป็นหนามนะหนามเยอะ นี่ครับ กล้วย ถ้าเราไม่จัดการนะครับ วัชพืชนี่ก็จะคลุมตรงนี้ หมดนะครับ ก็ เยอะจริงนะ โอ้ สุดยอด สุดยอด ผมเพิ่งเห็น ผมพยายามจะถ่ายให้เห็น แต่เขาก็พยายามไหวตัวนะ ผึ้งเนี่ย นี่นะครับ ท่านจะเห็นแบบใกล้เลยนะนี่เขาก็ เขาเขาได้เกสรนะเห็นไหม เขาแยกเกสรเนี่ยเนี่ยโอ้โหข้างๆตัวนะข้างๆลำตัวเขาเลย เขาจะเก็บเกสรไว้ข้างๆลำตัวเขาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็จะขนไปที่รังเขานะเนี่ยเนี่ยเขาจะเอาไปที่รังเขา ก็ตรงนี้แหละครับที่เป็นน้ำหวานนะครับนี่ เกสรเนี่ยเกสรอันนี้เกสรดอกมัยลาภนะครับนี่นี่ เออ โอ้ ไม่น่าเชื่อเราก็จะ เจอสิ่ง แบบนี้นะครับจะจะ ถ้ามาที่สวนเกษตรอินทรีย์ชรรับจ้างนะท่านจะเจออะไรที่มัน ที่ ที่มันเป็นธรรมชาตินะครับอย่างเงี้ยครับ โอ้โห ซึ่ง อินทรีย์จัดนะครับรกมาก <laughs> อินทรีย์แท้ไม่แท้ก็รกมากเลยอะแท้ๆเลยครับ ความรกไม่ต้องพูดถึง รกมาก ตัวนะ ตัวไต่อะไรตัวนี้ไต่นะ <laughs> ก็พอสมควรนะครับก็ เราก็พยายามจะให้แบบซูมๆดูแบบนี่แต่ว่าก็ ที่นี่ก็ สวนเกษตรอินทรีย์ ชรรถรับจ้าง ก็รกหน่อยนะครับผม นี่ครับ ในความรกก็จะมีสิ่งมีชีวิตที่เรา ได้ศึกษา หาความรู้ ธรรมชาติ นี่นะครับ วันนี้ก็ นำเสนอเรื่องผึ้งนะครับนี่ ที่มาเอาเกสรดอกมัยลาภนะครับนี่เลย โอเคครับผมผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับมัยลาภคือวัชพืชนะครับของสวนเรา เราก็จะต้องใช้เครื่องตัดหญ้าตัดนะครับอย่างแบบนี้เอาไว้ไม่ได้นะครับรกมากน้ำเยอะนะครับ ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับ ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ